สวัสดีค่ะ ชื่อไพลินวิริยวัฒนานะคะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Ecozygoods ค่ะ แบรนด์ Lamiet ค่ะ ที่บริษัทของเราจัดจำหน่ายเกี่ยวกับดอกเกลือนะคะ เราเป็นนาเกลือนะคะ จากอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วเราก็แปรรูปเกลือเนี่ยโดยใช้ดอกเกลือมาทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็สำหรับผิวคนที่แพ้ง่าย งานนี้เรามีตั้งแต่แชมพูโลชั่นค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของ shower gel รวมถึงตัวสเปรย์น้ำแร่ค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่แพ้ง่าย หรือว่ามีอาการคันผดผื่นค่ะ แล้วก็มีให้สินค้าทดลอง ซึ่งลูกค้าสามารถทดลองได้ที่บูธเลยค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการ หกสิบ plus อยากจะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ส่วนใดที่ผู้สูงอายุเนี่ยต้องการหรือว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆมาพัฒนาหรือว่า develop ให้มันเป็นตัวสินค้านะคะ เพื่อจะได้ตอบโจทย์กลุ่มความต้องการของลูกค้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ